ตำนานนักฟุตบอล3ประสานแห่งทีมชาติบราซิล ท็อปฮิตลูกหนัง และสามารถเรียกได้อย่างหนึ่งคือตำนาน 3R ประกอบไปด้วยริวัลโด โรนัลโด โรนัลดินโญ่ หากพูดถึงในเรื่องราวของนักฟุตบอลนั้น ทีมชาติที่ขึ้นชื่อในเรื่องของฟุตบอล คงหนีไม่พ้นทีมชาติบราซิลนะครับ เพราะทีมชาติบราซิลนั้นเป็นทีมชาติที่ประสบความสำเร็จในการแข่งขันฟุตบอลโลกมากที่สุดในโลก โดยการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกถึง 5 สมัย และจุดที่ทำให้3ประสานแห่งทีมชาติบราซิลนั้นถึงจุดสุดยอด ต้องย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายที่ทีมชาติบราซิลคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกในปี 2002 ซึ่งในยุคนั้นทีมชาติบราซิลแข็งแกร่งมากๆ เพราะได้รับชัยชนะทุกนัดที่ลงเล่นในฟุตบอลโลกครั้งนั้น ซึ่งรายชื่อผู้ทำประตูในทุกนัดต้องมีรายชื่อ1ใน3ประสานรวมอยู่ด้วย โดยทั้ง3ประสานนั้นได้บอลยากที่จะแย่งบอล ด้วยการเข้าทำที่หลากหลายยิงได้หลายรูปแบบกองหลังคู่ต่อสู้ยากที่จะต้าน เราไปทำความรู้จักกับ3ประสานมหาประลัยนี้กันดีกว่านะครับ ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ พร้อมกันแล้ว Let's go เรามาดู R แรกกันเลยนะครับริวาโด ตัวรุกที่ถนัดเท้าซ้ายที่มีความจี๊ดจ๊าดมากที่สุดคนหนึ่งในยุคนั้นซึ่งฟุตบอลโลกปี 2002 ตัวของเขาติดทีมชาติบราซิลในฐานะตัวความหวังของชาติ เนื่องจากขณะนั้นเขาคือซุปตาของสโมสรบาร์เซโลนาประเทศสเปน รวมไปถึงอายุอานามที่เข้าวัย 30 ปี และเป็นนักเตะดีกรีบัลลงดอร์ซึ่งในฟุตบอลโลกครั้งนั้น เขาเล่นในตำแหน่งตัวรุกประสานงานกับตัวรุกชื่อดังไม่แพ้กันอย่างโรนัลโดและโรนัลดินโญ่ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็ดีเกินคาดนะครับเพราะว่าทีมชาติบราซิลนั้นยิงคู่แข่งในฟุตบอลโลกครั้งนั้นอย่างถล่มทลาย เรียกได้ว่าเป็นการทดสอบแนวรับของคู่ต่อสู้ก็ว่าได้ โดยตัวของริวาโดนั้นก็ใช้ประสบการณ์ที่มีบวกกับเท้าซ้ายมหัศจรรย์รังสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะครับ โดยในทัวร์นาเมนต์นั้นเขาทำประตูไปทั้งสิ้น 5 ประตู แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ตัวของเขานั้นประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติบราซิลในปี 2003 ซึ่งในปัจจุบันนั้นตัวรุกซ้ายมหัศจรรย์วัย 51 ปีรายนี้ได้แขวนสตั๊ดไปตั้งแต่ปี 2015 กับสโมสรโมกิมิริมในประเทศบราซิลบ้านเกิดนะครับ เรามาดู R ที่ 2 กันต่อเลยนะครับโรนัลโด ฉายาของโรนัลโดคือปรากฏการณ์มหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นกับลูกหนังในยุคนั้นนะครับ คงไม่ใช่คำว่าเกินไปสำหรับกองหน้าชาวบราซิลรายนี้ เพราะว่าตัวเขานั้นเป็นนักเตะที่ขึ้นชื่อว่าเป็นกองหน้าที่ครบเครื่องมากที่สุดในโลก และเป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ โดยในขณะนั้นนะครับกองหน้าปรากฏการณ์รายนี้มีอายุ 26 ปี ถือเป็นวัยที่พีคที่สุดเลยก็ว่าได้ และถึงแม้ว่าในฟุตบอลโลกปี 1998 ตัวของเขานั้นจะไม่ได้ลงในสนามเลย แต่ในฟุตบอลโลกปี 2002 ถือว่าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เพราะตัวของเขานั้นเป็นนักเตะที่ทีมจะขาดไม่ได้เลย เขาติดทีมชาติบราซิลมาสู้ศึกฟุตบอลโลกในปี 2002 ในฐานะนักเตะตัวหลัก และก็ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวังกันเลยทีเดียวนะครับ เพราะตัวของเขานั้นได้แสดงความเป็นเบอร์หนึ่งของโลกในเวลานั้นได้อย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมาก็ตาม ซึ่งตัวของเขานั้นสามารถระเบิดฟอร์มระเบิดสกอร์คู่แข่งได้เป็นว่าเล่น โดยทำประตูไปได้ 8 ประตูจากการลงสนามเพียง 7 นัดเท่านั้นนะครับ และเป็นดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วย และเหตุผลนี้เองก็เป็นสาเหตุตัวของเขานั้นคว้ารางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์สมัยที่ 2 ของตัวเองมาครอบครองในปี 2002 และก็ครองความสุดยอดเรื่อยมา แต่ปัญหาการบาดเจ็บของเขาทำให้ฟอร์มการเล่นของเขา drop ลงไปเรื่อยๆ จนแขวนสตั๊ดกับสโมสรโครินเธียนและทีมชาติบราซิลในปี 2011 และในปัจจุบันโรนัลโดมีอายุที่ 46 ปีนะครับ เรามาต่อกันที่ R ที่ 3 กันเลยนะครับ โรนัลดินโญ่นักเตะที่ดีที่สุดในโลกอีกหนึ่งคน ซึ่งแฟนบอลชาวไทยเรียกเขาว่าเจ้าเหยินน้อย แต่ทว่าฝีเท้าของเขานั้นเล่นฟุตบอลได้อย่างชาญฉลาดพลิ้วไหวดังสายน้ำสวยงาม รวมไปถึงทักษะฟุตบอลที่เรียกได้ว่าเป็นระดับโลก โดยนักเตะรายนี้นั้นเล่นได้ทั้งตัวรุกทางริมเส้น และตัวรุกตรงกลาง ซึ่งนักเตะรายนี้มีอายุเพียง 22 ปีในฟุตบอลโลก 2002 ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งพอทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลโลกเริ่มขึ้น เจ้าเหยินน้อยก็แสดงความเป็นระดับโลกให้แฟนบอลทั่วโลกได้ชื่นชม เพราะเขาสามารถโชว์ทักษะการเล่นฟุตบอล และเซนส์บอลที่ดีพอ ในการเล่นคู่กับนักเตะระดับโลกอย่างริวัลโดและโรนัลโด โดยฟุตบอลโลกครั้งนี้ โรนัลดินโญ่สามารถทำประตูได้ 2 ประตูจากการลงสนาม 5 นัด และติดทีมยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์อีกด้วยนะครับ ปัจจุบันเหยินน้อยมีอายุ 43 ปี และได้แขวนสตั๊ดกับสโมสรฟลูมินิเช่ในประเทศบราซิลบ้านเกิดนะครับในปี 2018 ฟุตบอลโลกในปี 2002 นั้นถือเป็นทัวร์นาเมนต์ฟุตบอลที่แจ้งเกิดของนักฟุตบอลหลายๆคน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าแฟนฟุตบอลหลายๆคนที่ได้รับชมทัวร์นาเมนต์นั้น พูดถึงตำนานฟุตบอลสามประสานแห่งทีมชาติบราซิลมากที่สุดนั่นก็คือริวัลโด โรนัลโด และโรนัลดินโญ่ที่ทำผลงานในสนามได้อย่างโดดเด่น ซึ่งทัวร์นาเมนต์เดียว พวกเขาทั้ง 3 คนยิงรวมกันได้มากถึง 15 ประตู แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่สามประสานบราซิล มีให้เราได้เห็นเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็เชื่อเหลือเกินว่าตำนาน 3R หรือ3ประสานมหาประลัยแห่งทีมชาติบราซิลนั้น จะเป็นตำนานของแฟนบอลตลอดไป สำหรับคลิปนี้ท็อปฮิตลูกหนัง เราพาท่านผู้ชมมาทำความรู้จักกับตำนาน 3R หรือ 3 ประสานมหาประลัยของทีมชาติบราซิลกันนะครับ ดูและชอบใจฝากกดไลค์เม้น Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ